ว้าย ค่ะเราก็ ลอกออกเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราจะไปฝานทำเมนูกันนะคะ หน่อใหญ่ๆอวบๆแต่ลอกออกมาก็จะเหลือแค่นี้แต่ว่าเยอะนะคะ5 โลนี่ เอาไปล้างก่อนนะคะ ล้างทำความสะอาด ตอนนี้เราจะทำแกงเปิดนะคะเราก็สับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เราสับประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ เราต้องต้มก่อนใช่ไหม นะคะเราก็เอาต้มก่อนนะคะอันดับแรกเนาะที่จะทำแกงเปิดนะคะเดี๋ยวเราไปเอาใบยะนางกันนี่นะคะอันนี้ก็ใบยะนางที่บ้านนะคะเดี๋ยวเราเก็บกันเลยนะคะ ก็แช่ข้าวสารไว้นะคะ1 กรัมมือ ก็ตำใบยะนางนะคะ ใบยะนางให้เละๆตะไคร้นะคะแล้วก็พริกสดนะคะก็หอมแบบนี้เลยหอม สัก 5-6 หัวนะคะหอมตะไคร้เดี๋ยวเราไปล้างน้ำแล้วก็ชะอมด้วยนะคะ ยอดชะอมไปใส่นี่นะคะแล้วก็ยอดชะอมด้วยนะคะที่เราจะต้องใส่นะคะยอดฟักทองแล้วก็ชะอมนะคะ นี่นะคะยอดฟักทอง แล้วก็ชะอมแล้วเราก็รินน้ำออกนะคะ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต้มน้ำ ใบยะนางนะคะเราก็ตำลงไปเลยหอมพริก ตะไคร้นะคะ จะได้หอมๆเราก็ใส่น้ำ ใบยะนางลงไปแล้วนะคะ ที่หน่อไม้ที่เราต้มก่อนหน้านี้เรากรองแล้วก็เอา น้ำพอเดือดแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ใส่ ใบยะนางลงไปนะคะเราก็หล่นปลาร้า ลงไปนะคะ ค่ะพอเราตำเสร็จเราก็เทใส่ลงไปเลย นี่ นะคะพอเราเทใส่เราก็คนนะคะ พริกหอม แล้วก็ตะไคร้ เดี๋ยวเราจะไปตำข้าวใส่ทีหลังนะคะ เราก็ใส่ปลาร้าลงไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ถึงขั้นตอนเอาข้าวนะคะเราก็ตำข้าวให้ละเอียดไปเลย ข้าวสารเราก็ใส่กากหมูลงไปเลยกรอบๆนะคะกากหมูกรอบอร่อยมาก ข้าวสารที่เราตำนะคะไม่ใช่ข้าวสารเสกนะคะ แต่นี่เป็นข้าวสารมันไม่ใช่ มันเป็นข้าวมันไม่ใช่เป็นแป้งนะคะเราก็เอาน้ำมาคนถ้าเราตำเสร็จแล้วเทเลยก็คือมันจะเป็นก้อนเนาะเราต้องเอาน้ำมาใส่ก่อน นะคะสุกแล้วเราก็ใส่ใบ อันนี้ไปเลยนะคะใบชะอมแล้วก็ ใบฟักทองเราไม่มีบวบนะคะ เว้ยลืมค่ะก็ ใบชะอม ใส่ลงไป หอมมากตอนนี้ นี่นะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็คนนะคะ คนไปเลย ชะอมพอดีลืมเด็ดให้มันสั้น ไม่เป็นไร กินก็ต้องเคี้ยวก่อนเนาะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเปอะแกงเลอะนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อย พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ สดๆ ใหม่ๆ จากเตา